มา
เรานั่งแชร์
ข้อยี่สิบ ยี่สิบบอกว่า
ประกอบ
เออทรงกระบอกสูงสามฟุตก็คือรูปด้านขวา
นะรูปหนึ่ง
อย่าฟุตหนึ่ง
อ้าว เอ๊ะ
ส่วนสูง
เราพิจารณาของคำนี้ส่วนของมันยาวกว่าเส้นรอบวงของภาชนะ
ใช่
สูงความสูงภาชนะน้อยกว่าสามกว่าฟุต พี่ปูฟังอะไร
เพราะนั้นเราต้องรู้เส้นรอบวงก่อน
อ๋อคือทำไมเป็นเดียว มือนี้ไม่
ถูกไหม มันคือยี่สิบสองส่วนเจ็ดคูณ d dog ก็คือ สอง อาร์ นั่นเองคือหนึ่ง หรือ สามจุดหนึ่งสี่ นั่นเอง แล้ว สามจุดหนึ่งสี่ กับสามอ่ะมันเป็นยังไงกัน มันมากกว่าเห็นเปล่าก็ไก่ถูกหรือผิดก็ไก่ถูกหรือผิด
ก็ถูกอ่ะ
ถูกหรือผิด ผิด โอเคไหมฮะ
ยอดเลยอ่ะ
แหลมไหมทีนี้พอลงลงโปรแกรมใหม่แล้วก็มีอุปกรณ์เพิ่มขึ้น
ถ้างั้นก็ต้องเป็น มันอ่ะกอไก่ถ้างั้นก็ต้องเป็นข้อสี่สิ
อ่าทีนี้ อ๋อ
มันก็ต้อง
ขอไข่ไม่ต้องคิดเลยถูกป่ะ
อืม
ถ้าเกิดกอไก่ผิดแล้วขอไข่ยังไงก็ต้องผิดด้วยถูกป่ะเพราะว่าไม่มีช้อยละเป็นช้อยสี่
อืม
อืม จริง จบ
เดี๋ยวนะ อ่าโอเคไม่ได้
อ่ะคิดหน่อยแล้วกันนะแหม <laughs> คิดหน่อย
ไม่ไม่มันก็อาจถูกก็ได้ไงเพราะว่ามันก็มีกอเท่านั้นกับขอเท่านั้นด้วยเราก็เรามาแบบเออมันรุนได้เลยอะไร
เออเออเออขอไข่อาจจะถูกก็ได้ถ้ามันถูกก็จะได้ตอบข้อสองถ้ามันผิดก็ตอบข้อสี่ถูกไหมถูก
เออเพราะว่ากอไก่มันผิดไปแล้วเราก็เลยทำยังไงแล้ว
ถูก อ่าความจุของภาชนะก็คือพื้นที่ฐานคูณสูง
มันมันน้อยกว่าสามคูณสามคูณ อ่าส่วนสูงก็ต้องเป็นหนึ่งต่อสามสิบก็ต้องหนึ่งคูณสาม
เดี๋ยวใจเย็นพื้นที่ฐานเป็นวงกลมนักเรียนต้องเป็น พาย r กำลัง สอง คูณสูงก็คือสามถูกไหมถูก พายคือ สามจุดหนึ่งสี่ r คือเท่าไหร่ฮะ ศูนย์จุดห้า แล้วนั่นน่ะ เพราะนั้นก็คือ ศูนย์จุดสองห้า คือหนึ่งส่วนสี่นะเธอแล้วก็คูณด้วยสามนะ ถูกไหมถูก อ่ะคิดเลขมา สาม สี่ สิบสองใส่สองทุกหนึ่ง สาม หนึ่ง สามเป็นสี่ สาม สามเป็นเก้า แล้วเอาก็เอาเก้าเนี่ยหารสี่แล้วเท่าไหร่ฮะ
เก้าสี่ เอา มันก็ได้ เก้าหารสี่ไม่ได้
ไม่ต้องคิดเลขหรอกเก้าหารสี่ได้มากกว่าหรือน้อยกว่าสามฟุต ลูกบาศก์ฟุต
ไม่น้อยกว่าน้อยกว่า
ถูกหรือผิด
น้อยกว่าสาม แปลว่าก็ต้องตอบขอเลย
ใช่แปลว่าข้อนี้มันคือถูกใช่ป่ะ
แม่เก้า
เห็นไหมบอกแล้วให้คิดเพราะนั้นคำตอบที่ถูกคือข้อ ขอไข่
โอ้แล้วกูก็วางไม่ตรงด้วยอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ
โอ้
ของใหม่ต้องต้องใช้ความพยายาม
มือไม่ตรงอีกโอ้มือไม่ตรงอยู่ดี
โอเคได้
ไป
ประมาณนี้แหละประมาณนี้
เย้ รู้แล้ว
ได้ประมาณนี้
เย้
โอเค อ่าเป็นข้อสุดท้ายมาทำวันละสิบข้อพอดีเป๊ะเลยนะเหมือนตั้งใจให้เป็นอย่างนี้
ผมนึกว่าไม่ครบนะเนี่ย
หืม
ผมนึกว่าไม่ครบเลยเนี่ย